สวัสดีครับพรเจริญเครื่องจักรกลนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพุธนะฮะที่ 17 นะครับ มิถุนายน 2563 นะครับ ก็ตอนนี้ก็เวลา 5:30 นะฮะผมก็ไม่มีอะไรก็มาตรวจงาน ลูกน้องกลับมาแล้วนะครับ ทีนี้จากการที่เราได้รีวิว รถไปก็มี ผลตอบรับที่ดีนะครับ พอสมควรนะครับ ก็รถหลาย ๆ คันก็ขายแล้วนะฮะทีนี้เราก็เดี๋ยวจะมารีวิวรถที่กำลัง จะขายได้นะครับ แล้วก็มีพอจะมีลูกค้าอยู่นะครับ ก็มีประมาณนี้ครับดูรถนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะรีวิวให้ดูสัก5 นาทีนะครับ โอเค ก็ ตัวที่ยังมีอยู่นะครับ ผมก็ภูมิใจนำเสนอนะครับ ตัวนี้นะครับยันม่านะครับ FX 165นะครับ 16.5 แรงม้านะครับ 4 wheel นะครับ ตัวนี้นะครับเทคโนโลยีค่อนข้างอัปเดตนะครับ สวยนะครับ ตัวนี้เป็นเก่าเก็บนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวสติกเกอร์อะไรเนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์เลย แต่ว่าสนิมมันเยอะหน่อย สนิมนี่เป็นสนิมหิมะนะฮะ ผมก็ได้ทำการบ้านมาก็คือ สนิมหิมะนี่ก็จะ เหมือนกับว่ากดมันก็จะเยอะนะครับ โอเค เดี๋ยวผมถอดมาค้ำก่อนสักครู่ โอเค นี่ครับ โอเค นี่คูโบต้าเอ้ยยันมานะครับ ตัวนี้เครื่องกิฟเลยนะครับ3สูบนะครับ เครื่องยันมานะครับ ดูนะครับ เห็นเพจนะครับ 16.5 แรงม้านะครับ นี่ครับ โอ้โห รอบอะไรระบบทุกอย่างค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะฮะ เครื่องนิ่มๆกิฟๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ หม้อน้ำอะไรสมบูรณ์หมดเลยนะฮะ ระบบไฟฟ้าอะไรค่อนข้างดีนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้มีสตาร์ทแล้วครับเพื่อนลูกน้องผมไม่อยู่ก็ขี้เกียจยกแบตมานะครับ หน้าปัดครบเลยนะครับ หน้าปัดครบกิ๊บเลยนะครับ สวยมากนะครับ ชั่วโมงการใช้งานอยู่ที่ 895 ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้กำลังสวยนะครับ หน้าปัดครบเลยนะครับ เบาะนี่ดีมาก นะครับ เบาะครบเลย มีเกียร์เดินหน้า 3 เกียร์ถอยหลัง 1 เกียร์ high low นะครับ ก็คือสรุปคือมี 6 เกียร์นะครับ ตัวนี้ นะครับ และสำคัญคือมีตัวไฟฟ้าปรับนะครับ องศาใช้งานได้นะครับ เพลา PTO นะครับ แล้วก็มีตัวโช้คตัวนี้ปรับองศาเอียงนะครับ ใช้งานได้เลย ตัวนี้มีข้อติอย่างเดียวคือสีสนิมเยอะไปหน่อย แต่ว่าอุปกรณ์ค่อนข้างครบ แล้วก็ล้อครบมากนะครับ เห็นไหมถ้าดูโรตารี่เอียงอยู่นะครับ เนี่ยค้างไว้อยู่ปรับองศาโรตารี่ได้นะครับ จริงๆมีเซ็นเซอร์เยอะพอสมควรนะฮะเดี๋ยวเรามาไล่รายการดู ถ้ามันขี้เกียจฟื้นก็มันก็ยุ่งยากเกินไปก็เราก็ตัดออกให้เราใช้งานได้ง่ายนะครับ ตัวนี้ตัว ของมันก็ มี ตัวพ่วงสาลี่มาด้วยนะครับ ตัวนี้มีตัวพ่วงมานะครับ ก็ลากได้เลย จะทำปั๊มนาปั๊มน้ำอะไรยากได้เลย ตัวนี้สมบูรณ์มากนะฮะดูครับ โอ้โหชอบนะผมชอบตัวนี้เป็นการส่วนตัวนะครับ โอเคนะฮะเบาะเบอร์พร้อมเลยนะครับ ไฟฟ้าตัวนี้ใช้ได้นะฮะ เดี๋ยววันหลังมาเทสให้ดูนะครับ ยางสภาพดีพอใช้ได้เลยนะครับ ทุกอย่างพร้อมนะครับ ดูหม้อน้ำ โอเค หม้อน้ำยังเป็นสีอยู่เลยนะครับ อยากเห็นไหมอยากเห็นก็จะเลอะให้ดู น้ำเป็นสีเลยน้ำสีแดงนะครับเนี่ยเดิมๆจากญี่ปุ่นเลยนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยนะครับ เห็นว่าลูกค้าหลุดจองนะครับ แต่เอาคันอื่นแทน นะครับ เอาคันอื่นที่ถูกกว่านะครับตัวนี้สภาพพร้อมจริงๆนะครับ โอเค นะฮะทุกอย่างพร้อมหมดเลยนะครับ ราคานี้ที่บอกไปเดี๋ยวรวมทำสีให้เลยนะครับผมอยากทำสีให้สวยๆเป็นโปรไฟล์งานผมด้วยนะครับหลอดไฟครบหน้าปัดไม่แตก หลอดไฟครบนะครับ กระจกมองหลังค่อนข้างชัดเจนเซ็นเซอร์พร้อมเบาะพร้อมพวงมาลัยแท้ เจ็บจริงๆรอเวลาทำอยู่นะครับสนใจตัวนี้สั่งจองได้นะครับ นี่เลยนะครับ ยันมาฟอร์เต้ FX 165นะครับอันนี้ควิกรีวิว ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้เป็นตัวนี้เพอเรามีคูโบต้าบุย 6,000 มา2ตัวนะครับจริงๆลูกค้าจะจอง2ตัวแหละแต่เพิ่นหลุดจองไปตัวหนึ่งนะครับก็มีโรตารี่ตัวนี้มีโรตารี่เดี๋ยวผมทำให้ใหม่เลยนะฮะถ้าใครอยากรู้ว่าพรเจริญทำงานยังไงก็ไปย้อนดูงานได้ตัวนี้ไม่ต้องห่วงครับผมขึ้นเหล็กให้ใหม่เลย นะครับชุดโรตารี่พร้อมชุดหางพวนพร้อมนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งพร้อมหางพวนแล้วก็หางตัดหญ้าให้ นะครับ โอเคนี่ฮะชุดพวนพร้อมอะไรพร้อมหมดนะครับ ตรงนี้เรื่องเล็กครับ covering ตัวนี้เรื่องเล็กมาก จัดให้ไม่ต้องห่วง นะฮะ หน้าปัดพร้อมคูโบต้านะครับ2สูบนะครับ นี่ฮะดึงดับดึงสตาร์ทนะครับ สมบูรณ์ครับตัวนี้ นะครับราคานี้เดี๋ยวเราทำสีให้นะครับราคาที่บอกไปนะครับไม่ต้องห่วงครับ ก็มี2คันนะครับก็ราคาเดียวกัน ก็คือเพราะว่าไอตัวโรตารี่เราขายไปแล้วนะครับเราก็เหลือตัวเปล่านะครับก็ราคาเนี่ยเดี๋ยวเป็นตัวเปล่านะครับ นี่คือคูโบต้า B6000 นะครับ สุดหล่อ สุดหล่อรุ่นจิ๋ว14แรง2สูบนะครับ ใครที่เคยใช้จะรู้เลยว่าตัวนี้มันกำลังมันเยอะกว่าตัวของเขานะฮะดูดิมี counterweight ด้วย แล้วมันก็มีบ้างไม่มีบ้างครับก็ตามสภาพญี่ปุ่นนะครับโอเคก็เหลืออยู่ตัวนึงนะครับคูโบต้า B6000 นะครับสนใจแบบนี้ก็ทักมาได้ครับ โอเคครับ ตัวต่อไปครับตัวไฮไลท์ประจำร้านเรานะฮะวันนี้นะครับ มิตซูบิชินะครับโอ้โหใหม่จริงๆนะครับตัวนี้นะครับ มิตซูบิชิ MT 1601D นะครับสติกเกอร์นี่กริบมากเลยนะฮะ ก็คือนี่เพิ่งล้างแล้วก็มามีเวลามารีวิวเนี่ยนะฮะ ยุ่งขนาดว่าต้องกลับมาแล้วลูกน้องก็เลิกงานหมดแล้วนะครับ ตัวนี้อยู่ที่580ชั่วโมงนะครับดูเวลานะครับ580ชั่วโมงนะครับ ใครอยากเห็นของจริงนี่เป็นยังไงนี่มาดูได้เลยนะฮะสภาพหน้าปัดอะไรนี่กริบมากเลยนะครับ ที่เห็นมัวๆนี่คือมันมัวเพราะมันมืดนะฮะ แต่จริงๆแล้วแจ่มมากเลยนะครับ เบาะใหม่แบตเตอรี่ใหม่นะครับเครื่องยนต์3สูบนะครับ อ๋อ นะครับนี่เครื่องยนต์3สูบนะครับ เรายังไม่ได้ล้างนะครับลูกน้องแม่ล้างเดี๋ยวผมเช็ดให้ นี่ครับ ลูกน้องผู้หญิงล้างแต่รถไม่ได้ล้างเครื่องนะครับ โอเคนี่ครับเครื่องยนต์3สูบนะครับมิตซูบิชินะครับรอบจัดมากนะครับมีตัวรีวิวแล้วมีตัวตรงนี้ด้วยมีตัวคลายวาล์วด้วยนะครับ ตัวนี้เทคโนโลยีขั้นสูงพอสมควรเลยนะฮะ นะครับมีโรตารี่พร้อมยางใหม่อะไรใหม่ล้อประคองพร้อมนะครับดูดิดู cover ของโรตารี่มัน ครบกริบเลยครับตัวนี้นะครับ แจ่มว้าวมากนะฮะ ตัวนี้นี่ ใหม่กว่านี้ก็ไม่รู้ต้องหน้าตาเป็นไงแล้วอะนะใหม่กว่านี้ก็ต้องมือหนึ่งนะครับมี6เกียร์นะครับตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยววันหลังจะสาธิตสอนทำให้ดู high low นะครับ6เกียร์เดินหน้า2เกียร์ถอยหลังนะครับ high low นะครับโรตารี่ก็มี3เกียร์นะครับ นี่ นะครับดูนะครับเนี่ยครับค่อนข้างครบเลยนะครับ มีล้อประคอง ยางประคองล้อประคองมีสปริงทุกอย่างค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ตัวนี้ เป็นที่รัก นี่ก็รักทุกตัวแหละของทุกอย่างรักนี้รักหมด นะครับ โอเค นี่ครับ Mitsubishi MT 160D นะดูฝั่งนี้ครับโหไฟครบเลยนะฮะ ใหม่กริป ใหม่กว่านี้เอารูปมาให้ดูซิ ว่ามีที่ไหน นะฮะ โอเค นี่ครับกระต่ายกระเต่าเกียร์ คันโยกพร้อม แจ่มจริงๆนะครับความร้อนอะไรก็ไม่รู้ยังไม่เคยใช้เหมือนกันครับดูฝาครับฝาสแตนเลสเงากริบเลยนะครับของญี่ปุ่นนะครับ ไม่มีย้อมครับคันนี้ ไม่มีอะไรมาปะมาโปะทั้งนั้นนะครับ สวยงามนะครับ Mitsubishi MT 1600D มีคลิปรีวิวแล้วนะครับกระโดดเลยนะครับแต่เพื่อนล้างรถมาก็เก็บไว้ในที่ร่มนะครับเราดูแลรถก็ อย่างดีที่สุดที่ทำได้นะครับผมเคลียร์พื้นที่นะครับลองดูนะครับ ผมเคลียร์พื้นที่โกดังนี้เลยนะฮะ เพื่อที่จะมาเก็บรถไถทั้งหมดนะครับMitsubishi MT 160D ตัวนี้ยังว่างอยู่นะครับราคานี้ก็คือรวมแบตเตอรี่พร้อมใช้ไปเลยนะครับ สนใจแบบนี้ก็ทักมาได้ครับ ต่อไปนะครับก็เป็นโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ก็คือทางร้านเราเนี่ยถ้าเกิดเราซื้อรถไถจากทางร้านเรานะครับ เราจะมีโปรโมชั่นนะครับ ได้รับสิทธิ์ในการซื้อหัวตัดหญ้ามือหนึ่งนะครับตามภาพเลยนะครับหน้ากว้าง1เมตรนะครับ ในราคา 16,000 บาทนะครับเท่านั้นนะครับ ราคานี้ได้สิทธิ์เฉพาะผู้ที่ซื้อรถกับเรานะครับ มือหนึ่งเลยนะครับหัวตัดหญ้าพิเศษนะครับ ก็ซื้อรถแล้วก็แถมหัวตัดหญ้าได้ในราคานี้เลย นะครับเท่านั้นเฉพาะคนที่ เป็นลูกค้าร้านเรานะครับ ขอบคุณครับในส่วนของหัวตัดหญ้า มาดูสินค้าอีกชนิดหนึ่งนะครับ มาจากจีนนะครับ ตัวนี้เป็นแบ็คโฮติดรถไถนะฮะ รุ่น LW6 นะครับ แล้วก็ใส่สติ๊กเกอร์ PCM เข้าไปนะครับ PCM นะครับ แบ็คโฮติดรถไถรุ่น LW6 นะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นมือหนึ่งเลยรับประกัน1ปีนะครับราคานี้รับประกัน1ปีติดตั้งถึงที่เลยนะฮะ ตัวนี้เนี่ยระยะคุณสมบัติของมันก็คือ สวิงบูมได้2เมตร80นะครับ ขุดดินได้ลึกขุดหลุมได้ลึกอยู่ที่2เมตรนะครับ ตัวนี้เนี่ยใช้กับรถได้อยู่ที่18แรงขึ้นไปนะครับถึง50แรงนะครับถ้าเกิน50แรงมันก็จะดูเล็กไปหน่อย นะครับ ตัวนี้เหมาะสมมากนะครับที่จะใช้งานนะครับกำลังดีมากแล้วก็ ไม่ได้ดึงกำลัง PTO มานะครับเพราะมีตัวปั๊มของมันเองนะฮะมีปั๊มถังน้ำมันเองปั๊มไฮดรอลิกของตัวเขาเองนะครับ สวยงามเลยนะครับ ค่อนข้างครบเลยนะฮะ มีกำลังของมันเองเลยนะครับ ติดตั้งได้ทั่วประเทศนะครับเราทำมาแล้วนะฮะแข็งแรงครับแน่นอนนะครับ โอเคเลยสนใจแบบนี้ก็ทักมาได้ครับใช้กับรถไถได้ทั่วทุกรุ่นนะครับ ขอบคุณครับ